สมุนไอ้เลือดแต่ละคนมีปืนครบมือ ที่น่าเกรงขามที่สุด คือลูกซองแฝดชนิดดาวกระจาย เจอเข้าตูมเดียวมีหวังจอด ไม่จึงแอบอยู่บนกองไม้ ไม่เคลื่อนไหว หลายครั้งที่เขาตัดสินใจจะฉายปืนเก็บเสียงเก็บยามเหล่านั้นเสีย แต่เขาทำไม่ลง เมื่อคิดว่า คนเหล่านี้เป็นเพียงพวกเบ๋ ทำตามคำสั่งของไอ้เลือดเท่านั้น ไม่ควรจะต้องรับเคราะห์กรรม ถึงตายโดยไม่จำเป็น เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ไฟรอบบ้านที่พัก มองเห็นพวกยามนั่งคุยกันอยู่แห่งละสองคน แสดงว่าไอ้เลือดต้องอยู่ในบ้านพักหลังนั้นแน่ ไม่ใช้สมองอย่างหนัก ถ้ามัวแอบซ่อนอยู่อย่างนี้ หลายปีก็ไม่มีทางเข้าไปถึงบ้านพัก เขาจึงตัดสินใจทันที คนพวกนี้เป็นเครื่องมือของไอ้เลือด ต้องทำลายเครื่องมือมันด้วย ไม่ต้องให้มันตายก็ได้ แค่บาดเจ็บก็จะอ่อนระเวงไปทั้งโรงงาน ถึงตอนนั้นป่าลูกแตกสักลูก ขี้ขลานมันจะวิ่งหนีหน้าตีนเป็นหลังตีน ช่วงจังหวะนั้นไอ้เลือดจะต้องลุกจากเตียงมาให้ข้าอย่างง่ายดาย ตกลงใจอย่างนั้นแล้ว ไม่ขึ้นนกปืนอย่างปราณีต เล็งตรงข้อมือที่ถือปืนเจ้าคนที่นั่งตะแคงข้างอยู่บนเสาไม้ขนาดใหญ่ พอนิ้วแตะไก เสียงลั่นพลืดดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ กระสุนวิ่งเข้าเจาะหลังมือเจ้าหมอนั่นเหมือนกระจับบาง หมอนั่น หลองขึ้นสุดเสียง ปืนหลุดจากมือ อีกคนหนึ่งนั่งอยู่ปลายเสาหันหลังให้ สะดุ้งสุดตัวและหันมองควับ เห็นเพื่อนกุมมือหลองคลวนคลาง มันรีบเพ่นมาหา ถามอย่างตระหนก หลองอะไรวะ อ้าวเลือด มือมึงเลือดสาด เป็นอะไรวะ เจ้าหมอนั่นไม่ทันตอบ เจ้าคนถามก็สะดุ้งโหยงสุดตัว พร้อมกับแหกปากหลองโอยขึ้นอีก ปล่อยให้เจ้าคนที่ถูกยิงครั้งแรกผวาไม่เป็นขบวนไปด้วย ปืนล่วงจากมือและยกมือขึ้นกุมแผลอีกคนหนึ่ง ถูกยิงเสร็จแล้วโอ้ย ใครยิงกูแล้ว หมอที่ถูกยิงทีหลังหลองขึ้นสุดเสียง แล้วกุมมือวิ่งหนีไปทางหน้าเรือนพักทั้งสองคน เจ้ายามอีกสองคนซึ่งเฝ้าอยู่อีกด้านหนึ่งวิ่งมาหา และหลองถามอย่างตระหนก ใครยิงใครที่ไหน ทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนวะ ไม่ จับตาดูการวุ่นวายของเจ้าสี่คนนั่นดูอย่างสงบ มันพูดคุยกันอยู่ครู่ใหญ่ จึงพากันเดินกลับมาดูที่เกิดเหตุ พร้อมกับฉายไฟฉายสาดส่องหาคนที่อุกอาจเข้ามาแผลงฤทธิ์ถึงลัง ไม่เห็นมีอะไรสักหน่อย เจ้าคนฉายไฟหลองขึ้น ก็มันลอยกระสุนนี่หว่า อีกคนหนึ่งว่า งั้นให้พวกเราค้นหาดูสิ ค้นหารอบๆโรงหมายนี่แหละ อาจจะมีใครมาแอบซ่อนอยู่ก็ได้ อีกคนว่า สิ้นคำ เจ้าบ่อนั่นก็ผวาขึ้นสุดตัวอีก มือข้างที่ถือปืนสะบัดปืนหลุด พร้อมกระหลองเสียงหลงเหมือนเจ๊กตื่นไฟ แล้วก็อีกคนผวาพร้อมกระหลองจากขึ้นสุดเสียง เจ้าคนหลังนี่พลาดจากหลังมือ กระสุนเจาะเข้าสะโพก จนมันหล้มหวบลง และปืนหลุดกระเด็น ทั้งสี่คนแหกปากหลองเหมือนควายถูกเชือด ผู้คนในเขตโรงหมายแตกตื่นกันมาดู และไต่ถามกันอย่างขวัญเสีย เป็นอะไรกัน ใครเป็นอะไรฮะ เสียงผู้หญิงหลองถามมาจากบนเรือนดังคับบ้าน พวกเราถูกยิง ไม่รู้มันยิงมาจากไหน ไกลคนหนึ่งหลองตอบ เสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นทางโลงหมาย อะไรต่ออะไรกระจายดังกล่าว ลูกแตก หนีเว้ยหนี เสียงใครคนหนึ่งหลองขึ้นสุดเสียง เสียงระเบิดดังขึ้นอีก คราวนี้ไฟลุกวาบติดโลงหมายด้วย เป็นอย่างที่เขาคิด พวกคนของไอ้เลือดใส่ตีนหมาโกยนับอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งชนวิ่งเหยียบกันไม่รู้ว่าใครเป็นใคร งับเฮ้ยงับเฮ้ย บางคนหลองเป็นภาษาเขมร ซึ่งแปลว่าตายแล้ว ไม่ส่งลูกแตกลูกที่สามเข้าใส่ โลงหมายสุดหวบลง เสียงเด็กและผู้หญิงในที่พักฝั่งตรงกันข้ามกับโลงหมาย หลองกันเกลียว ไม่ปลาดออกจากที่ซ่อน ประกาศก้อง สังหารมันให้หมด พวกเราจัดการมันให้หมด โคตรไอ้เลือดอย่าให้เหลือ ทั้งคนเจ็บและไม่เจ็บ พังประตูหนีออกไปจากโรงหมายอย่างโกลาหล เสียงผู้หญิงและเด็กหลองกรีดจนฟังไม่ได้สับ ไม่ปลาดขึ้นเรือนพัก สวนทางกับไหมฝากลางบันได เสือไหม ไหมฝาหลองขึ้นสุดเสียง ปืนล่วงหลุดจากมือกระทบขั้นบันไดโครม อาจลมตกใจ ทำให้ไหมฝาหันหลังหนีกลับขึ้นเรือน แต่ยังไม่ทันผลบันได ไม่ถลันเข้าขวาล่างไปได้ แขนคล้องหมับเข้าที่เอวคอด กระชากกลับ เดี๋ยวตะปบข้อมือบิด ตะคอกถาม ไอ้เลือดอยู่ไหน บอกเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเงับ เสียงอะไรหนักๆหล่นตุ๊บลงผืน ไม่เดาออก ไอ้เลือดคงไม่คิดสู้ มันต้องหนีลงทางหน้าต่างแน่ เขายกหลังมือฟาดแก้มไหมฝาอย่างถนัดถนี ไหมฝาหลองสุดเสียง แล้วล้มกลืนลงบนชานเรือนริมบันได แต่ไม่สนใจ กระโจนพรวดลงบันไดทีละ 3-4 ขั้น พลิบตาเดียวเขาก็ลงมายืนอยู่บนผืน มองเห็นใครวิ่งหลังใบๆไปทางโลงรถ เขารีบห่อเหยียดตามไป พร้อมกระดึงปืนอีกบอกหนึ่งออกจากเอว สาดกระสุนไล่หลัง เป็นปืนไม่เก็บเสียง เสียงระเบิดของมันจึงดังก้องขึ้นท่ามกลางเสียงไฟไหม้ และระเบิดปะทุเปลี้ยปละ ร่างที่อยู่ในชุดลุ่มล่ามกระโจนขึ้นรถไม่คิดสู้ พอเครื่องยนต์ติดกระหึ่ม รถก็ปาดออกจากที่จอดไปอย่างรวดเร็ว ไม่ระเบิดกระสุนตามอีก3 นัดสอน กระสุนกระทบกระจกหลังแตกกลาว ทว่าคงไม่ถูกคนขับ รถจึงวิ่งออกประตูและหายไปจากความมืด ไม่วิ่งกลับมาทางเรือนพัก ไฟที่ลุกโหมสว่างไปไกล และกำลังลามเข้าหาเรือนพัก เขาถลันขึ้นเรือน ขวาล่างไหมฝาขึ้นไหลแบกวิ่งลงบันได หลบออกไปทางด้านหลังที่เขาเปิดช่องหวายเรียบร้อย พอร่างของเขาลับหายไปจากเขตหลัว เสียงผู้คนมากมายก็แห่กันมาดูไฟ และคงจะเป็นเสียงรถดับเพลิงเปิดหวอรีบลุดมา จึงได้ยินเสียงโหยหวนมาแต่ไกล ไม่นานเขาก็มาถึงที่ซ่อนรถ มันห่างพอที่แสงไฟส่องสว่างมาไม่ถึง เขาจึงแก้ไขไหมฝาจนฝืนสติ จัดการมัดมือมัดปาก และผูกตา ยกขึ้นนั่งบนอานรถมอเตอร์ไซค์วิ่งกลับมาตามทางเดิม และพอถึงห้วยทับทัน เขาเหลียวเข้าไปตามทางเท้า ลึกเข้าไปในป่ารกประมาณครึ่งชั่วโมง เสือกรถเข้าจอดในกระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่กลางไร่ปอ เหวี่ยงร่างหญิงสาวลงบนแคร่อย่างไม่ปราณีปราศัย ครู่ใหญ่มีเสียงสวบสาบดังมาจากรอบทิศ และมีเสียงถามเสียงพูดกันกระซิบกระซาบ ฉันมีเจ้าสาวมาด้วย คืนนี้ฉันจะอยู่กับเจ้าสาวของฉันสองคน พวกเราไม่ต้องห่วง เป็นประโยคเดียวที่ไหมฝาจับความได้ ต่อจากนั้นก็ได้ยินเสียงสวบสาบดังขึ้น แล้วค่อยๆหายไปจนกระทั่งเงียบ มือถูกมัดไพล่หลัง ตาถูกผ้าปิด และปากก็เช่นเดียวกัน ไหมฝาจึงทำอะไรไม่ได้ จะวิ่งหนีหรือก็กลัวว่าจะชนอะไรคอหักตาย ยังไม่ทันคิดจะทำอะไร ร่างหนึ่งก็กระแทกลงนั่งใกล้ๆ พร้อมกับตะคอกบอก อย่าคิดหนีเป็นอันขาด คนของฉันจะเอาไปฉีกถึงขึงพืช ไม่เป็นผู้เป็นคนเชียวนะจะบอกให้ เขากระชากผ้าผูกตาออก ไหมฝาพบแต่ความมืดเหมือนอยู่ในถ้ำ ปากมีให้พูดเบาๆ ถ้าพูดดัง คนของฉันจะแห่เอามาตัวไปเป็นนางกลางป่า ทุกคนมีสิทธิ์จะลักได้ เพราะที่นี่ไม่มีใครพูดเสียงดัง เขาบอกอีก ก่อนจะแก้ผ้าผูกปากออก พาฉันมาที่นี่ทำไม ไหมฝาถามทันที แต่ไม่กล้าใช้เสียงดัง เราจะแต่งงานกันคืนนี้ เขาบอก จะบ้าหรือ ไหมฝาเผลอพูดเสียงดัง พลิบตานั่นเอง ไหมรวบร่างของไหมฝากระทับไหวในอ้อมกอด แล้วจูบอย่างบ้าคลั่ง จูบจนหญิงสาวตัวสั่นเป็นลูกนก ฉันบอกแล้วอย่าพูดดังไม่เชื่อ เขาพูดอย่างดุดันเมื่อถอนปากจากริมฝีปากของหญิงสาว ป่าเถื่อนที่สุด ทำคนไม่มีทางสู้ มือฉันว่างหรือ หน้าฉีกหมดแล้ว ไหมฝาดาอย่างโกรธแค้น อย่าทำปากดีฉันจูบสลบคามือนะจะบอกให้ ฉันทำอะไรให้ถึงทำกับฉันแบบนี้ ไหมฝาถามอย่างโกรธแค้น หลายเรื่อง เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ขอฟาดเหล้าแก้เหนื่อยก่อน สายตาของไหมฝาชินกับความมืดเข้า จึงมองเห็นการเคลื่อนไหวของไหมในเงามืด เขาลุกไปที่มุมกระท่อม ขวาขวดเหล้ามาเปิด ลินใส่แก้วดื่ม ขณะกลับมาที่แคร่ พอนั่งลงเคียงคู่ เขาลินจ่อปากเธอ ฟาดด้วยกันสิ จะได้หายโมโห ไม่ฟาด ฉันฟาดคนเดียวก็ได้ คนอย่างไอ้ไม่ไม่ชอบวิงวอนใครเสียด้วย พูดดีด้วยไม่ได้ประเดี๋ยวสวย ฮ่าฮ่า <laughs> มันละวะคืนนี้ เขาหัวเราะขันตัวเอง แล้วกรอกเหล้าเข้าปากดังกลวบ ลินใส่แก้วไม่ ยื่นแตะตรงริมฝีปากหญิงสาว ถามเสียงดุดุ ดื่มหรือไม่ดื่ม ถ้าไม่ดื่มฉันจะกรอก หญิงสาวอ้าปากรับ และปล่อยให้เขากรอกน้ำเหล้าเข้าปากจนหมดแก้ว <laughs> พูดกันง่ายๆหน้าปลานี่หน่อย พูดยากๆเดี๋ยวฉันขยี้ยับ ฉันกำลังบ้ารู้หรือเปล่าไหมฟ้า หญิงสาวไม่ตอบ กลัวดอกพิกุลร่วงหรือยังไง ถามไม่พูด เขาก้มลงกระซิบที่หู ไหมฝารู้สึกว่า เขาไม่ได้โกนหนวดมาหลายวันแล้ว หนวดตำหู จักกะจี้พิลึก ไม่มีอะไรจะพูด ไหมฝาตอบ ไม่หัวเราะเอิกอาก ฟาดอีกคนละเป๊ก เดี๋ยวจะหาเรื่องมาให้พูด เขาลินดื่มก่อน แล้วลินอีกครึ่งแก้วมาจอใส่ปาก ตั้งเยอะใครจะดื่มเข้าไปไหว หญิงสาวสั่นหัว ฮาฟ คนละครึ่ง เอา ฟาดก่อนสิ เขาเผลอเดาะภาษาฝรั่ง มือหนึ่งถือแก้ว อีกมือหนึ่งกดคอไหว หญิงสาวดื่มไปกว่าครึ่งแก้ว ก็เหม็มปากเงยหน้าหนี ลองว่า ไม่ไหวแล้ว เธอเคยดื่มมากกว่าหนีนี่นา แค่หนีไม่ไหวก็เห็นจะต้องจูบกันเอาดื่ม กลัวเขาจูบ หรือว่าเกิดรู้สึกมันจะอยากดื่มเหลือจะเดา ไหมฝาดื่มอีกจนหมดแก้ว อย่างนั้นสิถึงจะว่าคนเก่ง ไม่ลองขึ้นกลัวหัวเราะ แล้วลินใส่แก้วไว้อีกครึ่งแก้ว เดี๋ยววางขวดลงใต้แคร่ คราวนี้เขายกขึ้นจิบสองอึก แล้วจ่อปากหญิงสาว บอกว่า ฟาดสักสองอึกสิ แล้วเราจะคุยกัน แก้มือฉันสิ มัดหมายทำไม ไหมฝากระซิบ ยังก่อน เอาไว้ตอนจะนอนก่อน แล้วมันกี่ทุ่มกี่ยามแล้ว ประมาณ 2:00 ไม่ก้มลงมองนาฬิกาข้อมือแล้วตอบ จับตัวฉันมาทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อย หน่อยเธอไม่ได้ทำจริง แต่มากๆเธอทำแน่ เราเป็นเพื่อนกันนะคุณไม่ ทุกอย่างฉันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่เชื่อไม่ลง เพราะฉันสืบมาแล้ว เธอช่วยเหลือไอ้เลือดมากมายหลายอย่างเหลือเกิน เมื่อกี้ไอ้เลือดมันกระโจนลงหน้าต่างทำไม ฉันอยากให้มันสู้กับฉัน ทำไมมันไม่สู้ ใครบอกว่าเป็นนายเลือด ฮะ ไม่มองหน้าหญิงสาวอย่างสงสัย หลิดเหล้าชักออก ไหมฝาหัวเราะ พูดอย่างกับว่าฉันน่ะมีคนที่รักฉันเพียงคนเดียว คนรักฉันเยอะ เธอเอาหลักฐานต่างๆของฉันไปใช่ไหม ใครบอกว่าฉันเอาไป ฉันรู้ก็แล้วกัน บอกฉันเดี๋ยวจะปล่อยตัวกลับ ฉันไม่รู้เรื่องเลย หลักฐานอะไรที่ไหน ฉันไม่เคยเห็น เธอจะเสียใจนะที่ทำหลายฉันครั้งนี้ ถ้าฉันไม่ได้หลักฐานเหล่านี้คืน จะชิบหายกันหลายคน ฉันจะไม่ชิบหายคนเดียว รู้หรือเปล่า ตามใจซี่อย่าให้ฉันชิบหายด้วยกันแล้วกัน เพราะฉันไม่รู้เรื่อง หมายความว่าเธอจะเป็นเพื่อนกับไอ้เลือดคนเดียวเท่านั้น เป็นเพื่อนกับทุกคน คุณ บูชิต ยังไม่เคยลืม ตอแหลเก่งจริงนะแม่คุณ ไม่ระเบิดเสียงหัวเราะอย่างเย้ยหยัน เรื่องอะไรมาด่าฉันฮะคุณไม่ เพราะฉันรักไหมฝานะสิ หลงรักไหมฝามานานแล้ว ยิ่งตอนนี้ยิ่งรักมาก เพราะรู้ว่าไอ้เลือดมันไม่รักเธอเลย มันหลอกใช้แล้วไม่ช้าคงจะเฉดหัวทิ้ง มาอยู่ป่ากับฉันเสียเถอะ ไม่นี่ บ้าหรือเมา ทั้งสองอย่าง เมารักแล้วก็เมาเหล้า เมาคนเดียวไปเถอะ เดี๋ยวได้โปรดปล่อยฉันกลับไป ฉันสาบานจะไม่พูดเรื่องนี้กับใคร เรื่องไหน ก็เรื่องเผาโลงหมายนายเลือดนะสิ เรื่องนี้แหละ ทำให้ฉันพาตัวมาที่นี่ เพื่อตกลงกัน ถ้าเธอบอกว่าบัญชีของโบราณจากอำเภอและของเก่าแก่ ที่ไอ้เลือดเอาไปจากสนามในเมือง ตรงที่สร้างลอพอชอทุกวันนี้อยู่กับใครที่ไหน ฉันจะปล่อยเมื่อได้ของเหล่านั้นคืน ฉันไม่รู้เรื่อง ไหมฝาตอบอย่างไม่มีเยื่อใย งั้นคืนนี้เธอกับฉันเห็นจะต้องแต่งงานกันแน่ เราเป็นผัวเมียกัน อาจจะพูดกันง่ายขึ้น ไม่รวบร่างของไหมฝาไว้ในอ้อมแขน แล้วจูบอย่างกักขละ ตะโบมอย่างหลอนแรง จนหญิงสาวอ่อนพับอยู่ในอ้อมอก จบตอนที่ 28 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ